สวัสดีวันเสาร์ค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชมรถตัวนี้เลยนะคะ กับ Toyota Camry เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มา สอง คันสีดำนะคะ เอาใจลูกค้าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ กันนิดหนึ่งนะคะ รอบคันกันนะคะของคันนี้ คันนี้ก็สวยๆเลยค่ะ รอยน้อย กระจังหน้าตัวใหม่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ออปชั่นรุ่นนี้ก็จัดเต็มนะคะ รอบคันจะมีรอยเล็กน้อยค่ะ รอยข่วนแมว รอยหินกระเด็นนิดเดียวค่ะ แต่น้องทางบริษัทเราคือตรวจรถแบบอย่างดีเลย ตรงไหนมีรอยมีอะไรน้องจะวงไว้นะคะ สองจุดศูนย์ จี ค่ะ กุญแจก็เป็นแบบรีโมทนะคะ มีครบสองดอกค่ะ เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จุของได้เยอะนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะ รถสวยๆเดิมๆค่ะ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ให้ลูกค้าเห็นงานสดงานจริงกันเลย มาสีดำทั้งสองคันเลยค่ะ ชอบคันไหน ป้ายทะเบียนคันไหนเรียนเชิญนะคะ ป้ายภาษีก็จะหมดสิ้นปีนี้นะคะ ธันวาหกแปด กระจกหน้ากระจกเดิมโตโยต้าค่ะ ดูยางกันหน่อยค่ะ ยางเป็นของ Bridgestone นะคะ เป็นยางสอง สองศูนย์ห้าทับหกห้าค่ะ ดูสัปดาห์ยางกัน สัปดาห์ที่สิบเจ็ดนะคะ ปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์คันนี้กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังจุก Spotify YouTube ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเซมลองสตาร์ทเครื่องนะคะ ก็มี Memory Seat ค่ะ ได้ถึงสองท่านค่ะ ภายในค่ะ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนนะคะรุ่นนี้เดี๋ยวเราดูกล้องหลังกัน เครื่อง สองจุดศูนย์ กล้องหลังชัดเลยนะคะสามารถนี่นะคะมีเส้นแบ่งเส้นสีแดงเส้นสีเหลืองนะคะ ส่วนตัวเส้นเนี่ยนะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบรูปแบบไหนนะคะเลือกได้เลยตามสะดวกได้เลย กล้องหลังชัดมาก ช่องวางแก้วน้ำสองช่องนะคะ Wireless Charge รุ่นนี้จะอยู่ด้านในค่ะ ภายในเป็นสีดำนะคะเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะสามารถเลื่อนได้แปดทิศทาง ไปค่ะ ดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ว่าเบาะเป็นยังไงบ้าง เบาะนะคะด้านหลังสามารถใส่คาร์ซีทนะคะมีตัว ไอโซฟิก ใส่คาร์ซีทนะคะ มีม่านเพิ่มความเป็นส่วนตัวทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็จะมีม่านหลังไฟฟ้าค่ะ ไปต่อกันอีกคันค่ะคันนี้ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ รถเดิมนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหารถ Camry นะคะ Camry สองจุดศูนย์ ประหยัดน้ำมันนะคะสามารถเติมน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ ได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นเดียวกันเลยค่ะปี สองพันสิบเก้า ภายในค่ะ ป้ายภาษีจะหมดพฤศจิกายนปีหกแปดค่ะปีนี้ ดูยางกันนะคะเป็นของดันลอปค่ะ สัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่สิบหกค่ะปีสองพันยี่สิบสี่ ยางเป็น สองศูนย์ห้าทับหกห้า ค่ะ แม็กนะคะ ขนาดสิบหกนิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์คันนี้กันค่ะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรค่ะ รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ ที่ปล่อยให้กับหน่วยงานรัฐนะคะ รัฐวิสาหกิจเอกชนปล่อยครบสัญญารถครบสัญญาแล้วก็จะเข้าที่โกดังเลยค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเออรถเป็นรถลานประมูลหรือว่ารถซากไหมหรือว่ารถยึดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ รถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลค่ะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถมือเดียวเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวราคารถเพิ่งเข้าใหม่วันนี้ ถ้าได้ราคาแล้วเซเอ็มจะแจ้งใต้โพสต์นะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งว่ากันนะคะ บางทีแบบราคายังไม่ได้แต่ว่าทำไมเซลเอ็มลงก่อน อยากให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนค่ะว่าเรามีรุ่นนี้เข้ามาเผื่อลูกค้าสนใจเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะคะ เรื่องราคาเดี๋ยวเซลเอ็มแจ้งใต้โพสต์ค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น และคันนี้ หนึ่งแสนหกพัน ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า เข้าศูนย์ตามรอบนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดเราไม่มีบวกแวตทุกกรณีนะคะ ไม่เลยไม่บวกแวตนะคะ ซื้อสดเรา แวตมันในตัวอยู่แล้วค่ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ ไฟแนนซ์เรามีหลากหลายบริษัทเลย ราคาดอกเบี้ยตัวดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีผ่อนนะคะตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีค่ะ เรียนเชิญลูกค้าชมรถได้ที่โกดังรถดีเด็ดออโต้สาขาบางนานะคะ รถอยู่ที่สาขาบางนาค่ะ เปิดทุกวันนะคะ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเสาร์อาทิตย์อย่างวันนี้วันเสาร์นะคะเซลเอ็มก็ทำงานวันอาทิตย์ก็มาทำงาน เรียนเชิญลูกค้ามาดูรถกันได้หยุดกันวันอาทิตย์เซลเอ็มก็สะดวกนะคะ แต่นัดหมายกันล่วงหน้าสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะเซลเอ็มมาแป๊บเดียวค่ะ รถจอดอยู่โกดังบางนานะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมกันก่อนค่ะ ลูกค้ามองหารถสีดำเรียนเชิญนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ คอมเมนต์กันได้โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ เราอยู่ในชุมชนคุณภาพวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ